สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง อะไรก็ไม่รู้ สำหรับวันนี้นะคะ อี พี นี้เนี่ยเรามากับกติกาใหม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเป็น teaser ออกมาแล้วแหละ เพราะเป็นตอนพิเศษที่ on air ใน Pops นะคะแอป Pops Application แต่วันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี ตัวเต็มที่เราจะมาต่อเนื่องกันบน YouTube นะคะ นั่นก็คือเกมทายอนิเมะจาก Emoji ค่ะเออสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่งนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะบนแอปพลิเคชัน Pops เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใน อี พี นี้เนี่ยเราก็มาเล่นด้วยกันต่อ และสำหรับกติกาเกมในครั้งนี้นะคะก็คือทางทีมงานเนี่ยจะเตรียมอีโมจิปริศนาเอาไว้ให้หนึ่งเซตโดยที่จะค่อยๆเปิดมาทีละตัวนะคะใครที่สามารถกดปุ่มตอบได้ก่อนและตอบเรื่องได้ถูกต้องตามคำใบ้จากอีโมจิก็จะได้รับคะแนนไปค่ะ
ก็คือสองคนเนี้ยได้เล่นไปแล้วไงกับชาร์ปใช่ไหมใน Pops อันเนี้ยเรามาเล่นครั้งแรกเรารู้สึกว่าแบบ
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวว่าเขาไม่เอาโจทย์ซ้ำมาไปแล้วนะ
ไม่เกี่ยว
เหมือนไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรอย่างเงี้ย
โหลดแอป Pops หรือยังคะคือ คือพูดเหมือนว่า
ช่วยกันดูนะครับ
Okay.
ซอฟพร้อมทุกคนพร้อมและถ้าทุกคนพร้อมนะคะเราไปพบกับโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ ถ้าปบก็ปบไม่เทียบเลยเพื่อความรักต่อคนดูซอฟจะถือป้ายเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราถือได้แล้วเนี่ย
ซอฟ
กดได้กดได้ฮะอะไรนะ
ถ้าซอฟยังไม่กลัวว่าป้ายมันจะพังนะ
ไม่เรารักคนดู อุ้ยอุ้ย อุ๊ย เราไม่ได้ตั้งใจเจ็บเปล่า
ซอฟเอามันออกไปเถอะ
หนูรักคนดูค่ะ หนูรักคนดูทีมงานกินขนมไม่แบ่งเหรอคะ
ไม่ได้เล่นแล้วเหรอเนี่ย อยากกินบ้างไปปิดกองกินขนมดีกว่ามา ข้อที่หนึ่ง
มาอะไรก็ผิดเลยเหรอไม่
ไม่
เล่น
เดี๋ยว No Life
จริงเหรอ
เดี๋ยวทำไมมันไวจังอะฉันเอาป้ายรักคนดูบังไว้อะถูกแล้ว เออทำไมรู้อะ
ขึ้นมาอันแรกก็ในใจก็แม่งต้อง no สักอย่างอะ
ไม่คิดว่าเป็นแบบ no joy ที่แปลว่าไม่มีความสุขอะไรอะไรกันแล้วข้อที่หนึ่งทีมก็ได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ เร็วได้แค่ข้อแรกเท่านั้นแหละดูนะ
ข้อที่สอง
เป็ดไก่ เจี๊ยบนกเจี๊ยบนะแรคคูนทีมยาที่ไม่โอกาสสังคมทีมเรายังไม่เข้าใจ
ผู้กล้าโลพังหาด
เธอไม่คิดเหรอมันเป็นเรื่องแบบซูโทเปียเลย
เราคิดว่านี่เราคิดว่าโชโกโบะ
นี่เราคิดว่าโพคาฮอนทัสคือเด็กผู้หญิงที่มีแรคคูนใช่ป่ะแล้วนางก็ต่อสู้เพื่อองค์กรเผ่าพันธุ์ตัวเองแล้วก็มีลูกเจี๊ยบจากไหนก็ไม่รู้
มันอนิเมะไงเด้อ ไม่ใช่ดิสนีย์
แต่เราว่าโจโกโบะก็เป็นไปได้นะ
โชโกโบะ
ผู้กล้าโลพังอาจอะไรชิวๆสักอย่างอะ
อะไรอะ
ฮีโร่เห็นเปล่า
The Rising of the Shield Hero ทำไมถึงเป็นโจโกโบะขึ้น
ตัวนั้นเป็นไก่ตัวนั้นเป็นไก่
อ๋อไก่
มันสามารถแปลงร่างจริงๆไม่ใช่ไก่เลยเหรอ
คือนก
นก
นกทีมได้อีกหนึ่งคะแนนค่ะ
แล้วว่ายกเนี่ยให้ทีมเลย
เออเนาะทีม
ไว้ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวก็อยู่เนี่ย
เกลียดอะ
ข้อต่อไปข้อที่สาม
พร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ
มาอีกแล้ว
โรงเรียน โรงเรียนที่รวย เธอคิดอะไรในใจเธอมองเห็นอะไร
จริงๆยังไม่เห็นผู้หญิงแต่คิดว่าโรงเรียนที่เกี่ยวกับเงินเนี่ยน่าจะเป็นแบบพนันชื่อเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนัน
เออ
อีโมจิผู้หญิงก็มีหลายตัวนะทำไมต้องตัวเนี้ย
แต่ว่าไม่งั้นมันง่ายไป
เดี๋ยวเหตุผลอย่างนี้ได้เหรอเดี๋ยวมันง่ายไปก็คือถ้าเอาข้างหลังขึ้นมาก่อนก็คือรู้เลยเนาะ
ตอนแรกอ่ะจะกดตั้งแต่ไอคอนที่สองแล้ว
ตอนแรกก็เออ
โม ขี้โมคุณอะ
ตอบให้ได้ก่อน
แล้วทำไมไม่กดอ่ะ
ตอบให้ได้ก่อน
เรารักคนดู
ข้อที่สี่
เนี่ยฉันควรจะตีความว่าอาหารการกินนูนูเดิลหรืออะไร
อะไรอ่ะ
นิ้วเกือบซนนะคะทุกคน
เมื่อกี้
แย่ง
จะตบด้วยแรงขนาด
<laughs> นารูโตะครับ
นารูโตะ ทำไมนารูโตะเกี่ยวอะไรกับราเมงอะ
นารูโตะชอบกินราเมง
อ๋อ
ตอบแม่งตั้งแต่แรกแล้ว
แต่อันแรกอ่ะเรานึกว่าแบบอะโซมะแล้วบอกว่าโซบะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็คิดถึงอาหาร
เออทำอาหารหรือแบบด็อกเตอร์สโตนที่ว่าขายอาหารครั้งแรก
สถานะคะแนนตอนนี้นะคะทีมมีอยู่สองคะแนนค่ะคิวมีอีกสองคะแนนและซอมีอีกศูนย์คะแนนแต่เรารักคนดูค่ะ <laughs> ข้อต่อมาค่ะ
เออกีตาร์ขึ้นมาเฮ้ย
โอ้ยมันต้องเป็นวงดนตรีอะแต่มันหลายเรื่องมากเลยอะ
แล้วเป็นวงดนตรีเหรอ นั่นดิโห เฮ้ย
ครบวงแล้วอะ
เคอง
อ๋อ
เออโอ้โห
เราตอบว่าแม่มดน้อยโดเรมีได้ไหม <laughs> โดเรมีฟาซอนลาทีโดอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ได้นะคิวคิว
ตอนเปลี่ยนร่างภาคสามเลย
และข้อนี้นะคะทีมก็ได้รับไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อต่อมาค่ะน่ะท่านี้อีกแล้วมีความหมายในยะนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายเฮ้ยเดี๋ยวหยุด
เฮ้ย
pause ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไม
pause ก่อนทำไมมีการข้ามเด้ง
ทำไมมันไม่เรียงอ่ะ
ทำเซอร์ไพรส์
สลับผิด
อ๋อสลับผิดเนี่ยไอ้ท่าเนี้ยมันมีนัยยะอะไรไหมนี่คือหัวใจรักกันเชิญค่ะรักกันและ
รักกัน สู้เพื่อรักโรมิโอจูเลียตเหรอ
สู้ <laughs> คิดเหมือนกันเลยอะ
เฮ้ย
Love is War ป่ะ
ถูกต้องเฮ้ย
อะไรอ่ะใช่เรื่องที่เป็นรองประธานใช่ไหมแล้วพระเอกคือประธานนักเรียนแบบสุด
เออ ใช่
perfect ที่จนแต่อีกอีกคนนึงเนี่ยเป็นนางเอกที่รวยแล้วก็
เออ งาน
perfect เหมือนกันแต่ว่าเป็นรองประธานมีความตั้งใจว่าจะอ่อยพระเอกให้ติดเออได้
ใช่ ส่วนพระเอกก็จะอ่อยให้ผู้หญิงติดเหมือนกัน
ก็คือแบบมีความ
อ๋อใครรักก่อนแพ้เงี้ยเห
เอ
ใช่ใคร
รอ
อ
รักก่อนแพ้
ใครรักก่อนแพ้เอาละค่ะแล้วข้อนี้ทีมก็ได้อีกหนึ่งคะแนนค่ะ ถามจริงนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนี่ใครตอบได้เหมือนกันไหมคะ
ทุกคนก็ตอบได้หมดเลยไม่มานั่งตรงนี้
รู้นะถ่ายคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็แบบไปเนียนกับเพื่อนตอบใช่ไหมรักคนดูค่ะ <laughs> ข้อต่อมาค่ะ อุ้ยคุณได้คะแนนเยอะแล้วหาวเนี่ยฉันหมั่นไส้มาก
ข้อต่อมา เอดาหว่องจูบ ปืน
สืบปืนเซ็กซี่จูบนักสืบสาวสมูไร
มีมีดาบด้วย
นักสืบ
จะตอบเดททูแล้วเนี่ย
สืบแก่สืบเฮ้ยอะไรอ่ะสืบจูบยิงฟันแก่
เฮ้ย
หรือนักสืบหนุ่ม
มันไม่ได้ใช่นักสืบหนุ่มอะ
ตามหาความรักโดนปืนยิง
ก็คือได้เลิกจบแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาแก้แค้นด้วยดาบคิวบิลไง
เอ้ยเป็นไปได้คิวบิวข้างหลังคือบิวใช่ไหมที่แก่ๆฉันไม่อยากยอมแพ้
Stray Dog
เดี๋ยวพูดออกมาเนี่ยมีชื่อเรื่องนี้จริงๆวะ
มีมั้ง
เอามีมั้งให้ยังไม่มั่นใจ
<laughs>
เอ๊ะอยู่ดีๆก็ติดอยู่ที่ปากอะไอ้เรื่องนั้นน่ะ เรารักคนดูนะ
คิดคิดไม่มีไม่มีอนิเมะเรื่องของเรารักคนดู
เรา ฟัง จอมโจรลูแปง จอมโจรลูแปงอันแรกเป็นจอมโจรแล้วตัวผู้หญิงก็คือจะมีตัวผู้หญิงที่แบบสวยๆสะบึ้มสะบึ้ม
ไม่เอาตัวผู้หญิงมาแต่เป็นรูปลิปสติก
ใช่
เพราะว่ามันเป็น character ของตัวละครนี้ไง
แล้วก็นี้เราได้หนึ่งคะแนนในที่สุดค่ะ
ข้อต่อไปนะจ๊ะ
ผู้หญิงผูกเปียกแกละ
เด็ก
เด็กผู้หญิงผูกโบสีชมพู
ผู้หญิง ซินเดอเรลล่าเหรอเฮ้ยเราว่าเรารู้ป่าวะเนี่ย <laughs> เราว่าเรา
เราว่าเราผิดแม่มดน้อยโดเรมี
ไม่แน่นะ
ผิด
นั่นไง
กิกี้
ถูกต้อง
กิกี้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 ฉันเห็นเด็กแล้วฉันเห็นโบแล้วเห็นไม้กวาดไม้กวาดแต่มันก็แม่มดเหมือนกันนะแม่มดนายตัวเดมีก็ไม่ผิด
เออก็จริง แค่คิดว่าแบบโบคือสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบอ๋
อ่าแต่อีโมจิไม่มีสีแดงแล้วก็นี้ซอฟก็ได้อีกหนึ่งคะแนนค่ะ
อ
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้วมีโบนัสปะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเรามีไม่มีเหรอเป็นไปได้อะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะมีงานหลังอะไรเรา
แต่ปรากฏไม่มีจริงก็คือเงิบเลยนะ
ก็เตรียมตัวแพ้ไหมฮะสองคนอ่ะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรเรา
อะไรเออชิวๆอยู่แล้วเออวันนี้เราเล่นเอาสนุกใช่ไหมเออเป็นไงล่ะ
เราได้สองคะแนนเราก็ไม่ได้ซีเรียส
มีทำโทษอ่ะกูโดน
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
เออไม่มีอะไร
ไหนวะ
กูว่าแล้วว่าต้องมีสองอัน
อะไรอ่ะ
เอ้ยเกาะหมายถึงเกราะว่าชุดเกราะแทนเกาะกระดาษ
เดาล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยบลีช
ชุดเกราะ เออ
ผิด
อ้าวเฮ้ยแต่มันแต่มันดูใช่มากเนาะ
มันดาบ ใช่ไหมบลีชใช่ไหม
Village
หรือเกาะเนี่ยคือแบบเกาะล้างแล้วก็ดาบก็คือแบบเหมือนสู้กันด้วยดาบ
แต่มองเกาะนานๆเหมือนกระท้อนลอยแก้วเลย
อาจจะเป็น Attack on Titan ก็ได้นะ
เออเอาจริงๆเราคิดถึง Attack on Titan เพราะว่ามันเป็นเกาะล้างอะ
Sword Art ก็ได้นะ
เออ Sword Art ก็ได้อะ
ซอฟลองตอบดูดิ Sword Art อะ
มีเรื่องในใจใช่ไหมแล้วแบบอยากให้เราตัด choice ให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ว่า Sword Art ก็เป็นไม่ได้เพราะ Sword Art มันคือเกาะลอยไปกลางอากาศไง
แต่เราจะ
ตอบสิคุณคุณก็ตอบสิครับ
ตอบทำไม
เออเห็นไหม
Attack on Titan
ผิด
ทำท่าเหมือนจะแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทีมละทีมตอบผิดแล้วเราอ่ะอาจจะมีโอกาสตอบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Sword Art อะ
ผิด
ทำไมผิด
ที่อย่างนี้เปาผิดของมันนะคือผิดแบบ
ไม่เป่า
ผิด
แล้วผิดของซอฟอ่ะ
ผิด
ผิด มีคำใบ้เพิ่ม เป็นการเล่นภาพกับคำ
เล่นภาพกับคำ
เล่นภาพกับคำบีดสอด
บีดซีสอดซีสอด <laughs> บลีชเบลเบดเบซีโซชัว
เอาไม่ใช่ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนกดแล้วอ่ะ
เบเบลด
ถูกต้อง
เฮ้ย
คืออะไรรู้ป่ะ
เรา
ซอฟเป็นคนพูด
เรา เบลเบดเบลเบดเราเป็นคนพูด
เอาไม่ใช่ไม่รู้
คือซอฟพูดปุ๊บโอ้ใช่ว่ะ
ไม่
ตบเลย
ต้องพูดว่าเบเบ้เหรอ
เราพูดเราพูดเราพูดเบเบลดแต่เราแค่รู้สึกว่ามันดูไม่เป็นเบอะมันควรจะเป็นแบบ sea ocean
บีช
beach อะไรอย่างเงี้ย
อีโมจิไม่มีรูปอ่าว
ถ้าฉันเห็นอีโมจิที่มีเดี๋ยวนะขอหาอีโมจิหน่อยดิ
ไม่มีแหละเธอ <laughs> เรายอมให้เขาไปเถอะ <laughs> หาไปแล้วก็ไม่ชนะเขาอยู่ดี <laughs> อย่างน้อยมันก็ทำให้เธอพูดคำว่าเบขึ้นมา
เออ ฉันก็พูดคำว่าเบขึ้นมาและคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดในวันนี้ก็คือทีมค่ะ ได้ไปทั้งหมดสี่คะแนนนะคะซอฟสองคะแนนและคิวสองคะแนนนะคะเอาจริงๆนะมันเหมือนสามคะแนนทีมไม่ควรนับเป็นสี่อ่ะเหมือนทีมขโมยคำตอบคนอื่นมาตอบอ่ะ
ความไวเป็นของปีศาจ
ตัวเองเป็นปีศาจ
ใช่
เย้ เอาเลยค่ะและนี่ก็คือเกมทายอนิเมะจากอีโมจินะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถตอบตามกันได้หรือเปล่านะคะตอบได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวซอฟและทุกๆคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับอะไรก็ไม่รู้ในตอนต่อไปอยากให้พวกเราเล่นโจทย์อะไรกันก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ใต้คลิปเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย